สารไซยาไนด์เนี่ยคืออะไร
ค่ะ
และอันตรายแค่ไหนเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วมันหาซื้อได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเหรอเวลาโดนแล้วเราจะมีอาการอย่างไร
อ๋อค่ะ ค่ะ
โดนไปปุ๊บเนี่ยปฐมพยาบาลเนี่ยต้องปฐมพยาบาลอย่างไรนะครับพูดคุยในประเด็นนี้กันครับกับแพทย์หญิงชีวรัตน์ปราสารนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีกรมการแพทย์ครับตอนนี้คุณหมออยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
เบื้องต้น อืม ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าไซยาไนด์เนี่ยมันคืออะไร แล้วก็ลักษณะของสารตัวนี้มันเป็นยังไงคะ
ค่ะไซยาไนด์เป็นสารพิษชนิดหนึ่งนะคะมีหลายรูปแบบนะคะถ้าเป็นส่วนประกอบไซยาไนด์เนี่ยมันจะประกอบกับตัวสารเคมี เช่นไฮโดรเจนไซยาไนด์จะเป็นรูปแบบแก๊สนะคะถ้าเป็นโพแทสเซียมไซยาไนด์ก็จะเป็นรูปแบบของแข็งผลึกสีขาวค่ะการที่เราได้รับสารพิษตัวนี้เข้าไปในร่างกายค่ะมันจะมีผลระดับเซลล์มันจะไปจับกับเซลล์ในร่างกายทำให้เกิดภาวะออกซิเจนพร่องไปนะคะ
ค่ะ
ทำให้อวัยวะต่างๆของร่างกายเราเนี่ยขาดออกซิเจน แล้วก็ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายเนี่ยผิดปกติไป อวัยวะแรกที่จะส่งผลก็คือสมองค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของหัวใจระบบการหายใจทำให้หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแล้วก็เสียชีวิตได้ในระยะเวลาประมาณ10นาทีถึงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ คุณหมอครับสารไซยาไนด์นี่ถ้าเราไม่ได้ทานเนี่ยเราสัมผัสนี่มันอันตรายไหมฮะ
อืม
อันตรายค่ะการรับสัมผัสสารไซยาไนด์มีได้ทั้งทางผิวหนังนะคะ
ครับ
ทางเดินหายใจแล้วก็ทางเดินอาหาร
ครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยก็จะเป็นอันตรายกับร่างกายมนุษย์ทั้งหมดค่ะ
ครับ
ค่ะ
สัมผัสสูดดมหรือว่ารับประทานนี่
ใช่
ก็มีความสุ่มเสี่ยงที่จะเสียชีวิตได้ใช่ไหมฮะ เอ๊ะแล้วปริมาณนะปริมาณแค่ไหนครับหรือว่ามันต้องโดนแค่ไหนเนี่ยถึงจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีปัญหาฮะ
ก็ วิธีการตรวจสารไซยาไนด์นะคะก็
ครับ
จะมีการตรวจไซยาไนด์ในเลือดนะคะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยถ้าปริมาณตั้งแต่ 0.3 มิลลิกรัมต่อมิลลิลิตรขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้เสียชีวิตได้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยมีแลบที่จะตรวจตัวไซยาไนด์ในเลือดเนี่ยค่อนข้างน้อยก็จะมีวิธีการตรวจอื่นคือตรวจหาความเป็นกรดในเลือดนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการตรวจเนี่ยก็คือ จะบอกปริมาณไซยาไนด์ในเลือดนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถตรวจได้ทุกรายเนาะ
ครับ ครับ
แล้วสารไซยาไนด์เนี่ยเป็นพิษการได้รับปริมาณ เยอะหรือน้อยเนี่ยคือเราจะเกิดพิษเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล
อืม
ค่ะ
บอกยากสมมติประชาชนไปเจอไปได้รับสารพิษไซยาไนด์จากผลิตภัณฑ์ยาฆ่าแมลงยาเบื่อหนูค่ะ
ครับ โอ้
ค่ะ
ปริมาณน้อยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้
เออครับ
นะคะ
ค่ะ
หรือปริมาณเยอะเนี่ยก็คือก็เสียมีโอกาสที่จะเสียชีวิตมากขึ้น มันบอกเป็นว่ารับสัมผัสทางสูดดมระยะเวลานานเท่าไหร่หรือว่ากินประมาณกี่มิลลิกรัมถึงจะเสียชีวิตเนี่ยบอกไม่ได้เลยค่ะมันขึ้นอยู่
อ๋อ
อืม
กับเส้นทางการสัมผัสระยะเวลาที่สัมผัสแล้วก็รูปแบบของสารตัวนั้นว่าสัมผัสแบบไหน
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์ว่า
ค่ะ
ปริมาณไซยาไนด์ในร่างกายเท่าไหร่จากการตรวจเลือดที่จะเสียชีวิตเนี่ยก็สามารถตรวจได้ตามที่บอกไปค่ะ
อืมครับ
ค่ะ คุณหมอคะแล้วแบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าได้รับไซยาไนด์เข้าไปในร่างกายอะเรามี จุดสังเกตยังไงหรือว่าเราสามารถสังเกตได้ไหมคะว่าเอ๊ะเราได้รับสารตัวนี้เข้าไป
ค่ะก็จุดสังเกตก็คือจะเริ่มมีอาการที่ระบบประสาทนะคะมีอาการปวดศีรษะเวียนศีรษะ ค่ะถ้าได้รับปริมาณมากเนี่ยมีโอกาสที่จะชักหรือว่าหมดสติได้ทันทีนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ จากการตรวจร่างกายเนี่ยก็จะมีลักษณะของตัวเนี่ยจะเป็นผิวจะเป็นสีแดงมีผื่นนะคะรวมถึงถ้ามีการ ตรวจวัดความดันเนี่ย จะมีความดันที่ต่ำลงมานะคะหัวใจ
ครับ
ค่ะ
เนี่ยจะเต้นช้าลงนะคะแล้วก็คืออาจจะมีประวัติในเรื่องการหมดสติฉับพลันมาก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลหรือหัวใจหยุดเต้น
ครับ
ฉับพลันก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะแล้วก็การตรวจเลือดเนี่ยค่ะจะมามีผลเลือดที่ผิดปกติมีภาวะเลือดเป็นกรด
ค่ะ
จากการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ตรวจ ทางห้องปฏิบัติการเนี่ยก็สามารถ วิเคราะห์ได้เบื้องต้นว่าผู้ป่วยคนนี้รับไซยาไนด์มาหรือเปล่าค่ะ
ครับเอ๊ะแล้วไซยาไนด์นี่อยู่ในเลือดได้นานแค่ไหนครับ
ค่ะ
อืม
อยู่ในเลือดได้นานแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะขึ้นอยู่กับ
อืม
ปริมาณที่ได้รับนะคะการขับของเสียออกจากร่างกายแล้วก็
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการปฐมพยาบาล
ครับ
เบื้องต้นก่อนที่จะมาโรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็
อืม
อย่างเช่นรับสัมผัสทางผิวหนังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้า มีการถอดเสื้อผ้าแล้วก็ล้างน้ำมาก่อน
ฮะ
การได้รับไซยาไนด์เข้าสู่ร่างกายก็จะน้อยลง
ครับ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคนคนนั้นเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นโรคไตหรือว่า มีโรคประจำตัวอื่นที่มีผลกับการขับของเสียออกจากสารพิษออกจากร่างกายเนี่ย
ครับ
สารพิษตัวนั้นก็จะอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถามว่าอยู่ในร่างกายได้นานเท่าไหร่เนี่ยคือ กะเป็นเวลาไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือไซยาไนด์เนี่ยเป็นสารพิษ
ครับ อืม
นะคะการได้รับปริมาณน้อยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้
ค่ะ
ครับ พูดถึงเรื่องของการปฐมพยาบาลครับถ้าได้รับไซยาไนด์แล้วเนี่ยการปฐมพยาบาลเนี่ย จะต้องมีวิธีการยังไงครับ
การปฐมพยาบาลนะคะถ้าได้รับทางผิวหนังได้รับสัมผัสทางผิวหนังนะคะต้องถอดเสื้อผ้าออกนะคะ
ครับ
แล้วก็ล้างน้ำให้ได้มากที่สุดถ้าได้รับสัมผัสทางการสูดดมหรือการทาน ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดหากมี
ครับ
หัวใจหยุดเต้นนะคะต้อง CPR จะไม่ใช้การผายปอดให้ปั๊มหัวใจค่ะ
อืม
อืม
เพื่อไม่ให้ผู้ที่ช่วยเหลือเนี่ยได้รับสัมผัสตัวไซยาไนด์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอ๊ะเรื่องของการปฐมพยาบาลไปแล้วการรักษาล่ะครับยาต้านพิษเนี่ย ในการรักษาเนี่ยมันมีไหมครับสำหรับยาตัวนี้ฮะ
ค่ะสำหรับการรักษานะคะการรักษาจะใช้ มีสองประเภทก็คือรักษาแบบ
ครับ
supportive ประคับประคองก่อนก็คือให้น้ำเกลือนะคะแล้วก็ให้ออกซิเจนเพราะว่าอย่างที่บอกตัวไซยาไนด์ทำให้ร่างกายเกิดภาวะ
ครับ
ขาดออกซิเจน
ครับ
และการรักษาแบบจำเพาะเจาะจงคือให้ยาต้านพิษคือในประเทศไทยเนี่ยจะมี2ตัว เราจะให้ตัวไทโอซัลเฟตโซเดียมไทโอซัลเฟตหรือโซเดียมไนไตรท์ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากที่คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าไซยาไนด์มันจะมีอยู่ในพวกยาจำพวกยาฆ่าแมลงมีอยู่ในสารตัวอื่นๆที่เป็นส่วนผสมอีกไหมคะ
อืม
ในไซยาไนด์เนี่ยจะใช้ในทางอุตสาหกรรม
อา
ครับ
นะคะจะมีอุตสาหกรรมเหมืองแร่ที่ใช้ในการแยกแร่ทองคำเป็นต้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใช้ในอุตสาหกรรมที่ชุบโลหะแล้วก็จะเป็นอุตสาหกรรมยาฆ่าแมลงเป็นส่วนประกอบของยาฆ่าแมลงหรือว่ายาเบื่อหนูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอันนึงก็คือไซยาไนด์เนี่ยมีอยู่ในธรรมชาติด้วยพวกมันสำปะหลังดิบแต่ว่าปริมาณค่อนข้างน้อยค่ะ
อ๋อ อยู่ในอะไรนะครับขอไป
อืม มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลังดิบ
อา
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างเดียวใช่ไหมอ๋อคืออยู่ในเขาเรียกอะไรพืชผักพืชผลไม้อะไรแบบนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ในธรรมชาติ
คะ อ๋อ
ใช่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบรุนแรงไม่ได้มาก
ส่วนใหญ่ ไม่มากค่ะปริมาณน้อยค่ะถ้าเราจะทานอาหารประเภทนี้ให้ต้มสุกทำให้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อืม
สุกก็ไม่มีอันตรายค่ะ
อ๋อได้ความรู้ใหม่ฮะมันสำปะหลังดิบนี่มีไซยาไนด์ถ้าไม่ทำให้สุกนะฮะ
อ๋อ
โอ้ครับครับ
ค่ะ
ครับเอาละครับท้ายนี้คุณหมอมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะก็สำหรับ ไซยาไนด์นะคะเป็นสารอันตรายค่ะก็คือถ้าบ้านไหนนะคะมีการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นยาฆ่าแมลงยากำจัดวัชพืชที่มีส่วนประกอบของสารเคมีอันตรายเหล่านี้ก็อยากจะให้มีการเก็บให้มิดชิดนะคะ แล้วก็หากมีกรณีการสัมผัสสารเคมีเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะก็ให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเพราะว่าเป็นสารพิษที่อันตรายสูงมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ฉับพลันเป็นระยะเวลานาทีค่ะหาก
ครับ
ค่ะ
มาโรงพยาบาลไม่ทันเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้สูงมากค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากครับที่มาพูดคุยให้ข้อมูลกันครับวันนี้ขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับแพทย์หญิงชีวรัตน์ปราสารนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีกรมการแพทย์ครับ